จะดึงไปทำไมเนี่ย
ลูกแม
เออไม่ปล่อย
่
อามิตรพุทธ
อ้าว
ถ้าผู้เฒ่า เหตุใดลูกท่านจึงมาเดินแถวนี้นางอายุเท่า
เออ
เออ
ไหร่แต่งตัวยังไงเหรอ
โอ้
อ๋อนางอายุยี่สิบแปด
ชัด
เฮ้
แล้วก็ใส่
ชัดชัด
ย
เสื้อลายดอกไม้
โอ้โห
จะเอาข้าวไปให้สามีบนเขาทางเหนือ
โอ้ โหชัดมากนี่ตรงเพลงเลย
โอ้โหมัน
อะไรแย่แล้วเลยไต้
โกหกเป็นฉาก
เออโอ
ซือหรือ้ว่าพวกท่านเห็นลูกสาวข้าแล้วตอนนี้นางอยู่ที่ไหนอ่ะ
ๆ นายปีศาจมาต่อยให้อย่ามาเล่น
เจ้าลิงไม่เอา
ฮะ
ละครคิดร้ายกับอาจารย์ข้านะมัน
อะไรอะไร
เอ้ยเดี๋ยว
อัดให้ดิ
หงอคง
ไม่เอา
อ๋อ
ให้
ตัน
อาจารย์นะ
โอ้ยนี่ไต้ซือตกลงท่านเห็นลูกสาวข้าหรือเปล่าอ่ะ อ๋อ
เห็นแล้ว
ฮะ อ๋อ นางอยู่ที่ไหนนางอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่ไหนช่วยบอก
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ปล่อยข้านะ
ข้าทีว่านางอยู่
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
จะอ้วนปล่อยเนี่ย
ที่ไหน
ไม่ปล่อย
ไปไป
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมี
ช่วยบอกข้าทีเถอะไต้
เย้ย
กัดกันด้วยโอ้ย
มาแล้ว
เออ
กระบอกยาวและใหญ่ตายซะ
หงอคง
อย่าหยุดนะ
เฮ้ ย นายปีศาจบ้าเฮ้ย
เอา
ฮะ
โอ้โห
ตีหัว
โอ้งาม
โอ้โห
แตกตายไปเลย
ไส้ละ โอ้สิพี่
อีกแล้วอีกแล้ว
โอ้ตายตาย
หงอคง
เฮ้ย เรียบร้อยอ้าวออกจากร่างแล้วเหรอมาโถคราวนี้เจ้าหนีไม่รอดแน่ครับ เฮ้ย ย่า หมาไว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 หนีไวเหรอ เฮ้ยย่า ฮะฮึบอ่ะ เฮ้ยย่าเจ๊ ไปเจี๊ยกอ้าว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 นี่ไง นี่ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเย้ โอ้ย เฮ้ย สวยนะไอ้เขาจะตีให้ไม่ยั้งเชียวเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้โห อ่ะอ่ะโอ้ เฮ้ย โอ้ย มองเลยไปนิดนึงเกือบไปแล้ว เฮ้ย